วันนี้มาทำเมนูห่อหมกทะเลย่างกันค่ะ อย่างแรกก็ใส่เนื้อปลาขูดลงไปกับพริกแกงแดงเลยค่ะ จาดีมีพริกแกงสองล้านอ่าใส่สองล้านเลย แล้วก็นวดค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะ นวดนวดนวดเยอะๆให้เขาเด้งค่ะ คราวนี้เราก็ใส่ไข่ทั้งฟองลงไปเลย ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาล จาดีใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ กระชายปั่นค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอย ตามด้วยกะทิค่ะ ของเหลวลงไปโลดเลย ง่ายมากเลยสูตรนี้ ใส่เกลือด้วย คราวนี้ก็นวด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 ให้เนื้อปลาขูดนะคะ กับส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลย นี่สูตรนี้ทำพอง่ายนะเนี่ย แล้วก็นวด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 จนเข้ากัน ยำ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 พอเข้ากันแล้วค่ะ คราวนี้เราจะมานวดในน้ำแข็ง เพื่อให้เขาเด้งฟูค่ะ มาที่ใบตองกันคุณแม่กับป้าสานี่กำลัง ตัดใบตองให้ได้ขนาดทำความสะอาดใบตองได้ใบตองแล้วค่ะ คราวนี้มาห่อกันข้างล่างค่ะ เราจะใส่ใบโหระพาสัก สี่ห้า ใบ แล้วก็ใส่ตัวห่อหมกที่เราทำเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องทะเลได้เลย เครื่องทะเลวันนี้คุณแม่เตรียมให้หนักมาก มีทั้งกุ้งปลาหมึก ไข่ปลาหมึก แล้วดูใส่ ร้านไหนจะใส่ขนาดนี้ข้างบนใบโหระพา วันนี้จะดีใช้เป็นไม้จิ้มฟันค่ะ แทนไม้กัดแล้วใบตองทั้งหมดก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อค่ะจากต้นของคุณพ่อ คุณพ่อปลูกไว้หลายต้นก็ขอมาสักต้นหนึ่ง หมดต้นเลยหนึ่งต้น นี่แล้วก็กลัดค่ะ คุณแม่นี่มือคุณแม่นี่มือคุณลูกบ้างจะดีเองเอามาใส่จะดีทำบ้าง ใบตองสองชั้นนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องใส่ห่อหมกตามชอบเลยค่ะ คุณแม่ใส่เครื่องแน่น คุณลูกก็ต้องใส่เครื่องแน่นบ้าง นี่ใบตองสองชั้นค่ะ แล้วก็พับพับพับห่อห่อ นี่แล้วก็กลัดด้วยไม้จิ้มฟัน เราก็จะต้องซื้อไม้กัด เราใช้ไม้จิ้มฟัน นี่กลัดได้เหมือนกันนะ แล้วก็เอาไปย่างเลย ถ้าใครมีเตาย่างนะคะ ย่างตัวควันหอมมาก แต่ถ้าไม่มีเตาแก๊สก็ได้ค่ะ แต่ว่าใบตองบ้านไม่พอ คุณพ่อให้ตัดแค่ต้นเดียว เพราะฉะนั้นที่เหลือก็จะย่างในฟอยล์นะคะ นี่ใครอยากได้ตัวเตา บาร์บีคิวแบบจาดีก็ทักหาจาดีใน inbox ของ Facebook ได้นะคะ เตานี้ใช้งานง่ายมาก แล้วก็ควันแรงเลย ไม่ใช่ควันแรง ไฟแรง ตอนย่างค่ะ เราจะต้องทาน้ำมันด้วยให้ตัวใบตองเนี่ยของเราไม่แห้งกรอบ นี่ควันแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ดีมากเลยนะ เพราะว่าสุกเร็วด้วย ออกมาแป๊บเดียวเลย กลับด้านกลับด้านสีสวยแบบนี้เลยค่ะ อยากทานแล้วเนี่ยกลิ่นหอมทะลุออกมาแล้ว มาลุ้นกันดีกว่าว่าน้องข้างในจะสุกน่ากินขนาดไหน โอ้ยร้อน ร้อนมือ ร้อนมือ คือตอนนี้ร้อนมือ นี่ดูข้างในเหมือนร้านเลย ใครชอบเอาสูตรนี้ไปทำได้เลยนะคะ ง่ายมากจริงๆ นี่ไง ไข่ปลาหมึกนี่ดึบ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 เลย เดี๋ยวทานกับข้าวร้อนๆ ใครทำออกมาเป็นยังไงทักหาจาดีใน inbox ได้เลยนะคะ ชอบอุปกรณ์อันไหนก็ทักหาจาดีใน inbox ได้เลย วันนี้จาดีไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า